สวัสดีครับ กลับมาพบกับเฮียเอกหลังเซียนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนนะครับวิธีการแชร์ปรินเตอร์นะครับภายในบ้านนะครับ หรือวงแลนเดียวกันนะครับสำหรับ สำหรับใครที่อยากแชร์ปรินเตอร์ในสำนักงานที่เป็นออฟฟิศเล็กๆนะครับ หรือว่าเป็นที่บ้านก็ได้นะครับ โดยวันนี้ผมจะมาสอนตั้งแต่การ เพิ่มปรินเตอร์นะครับ แล้วก็การแชร์ว่าเป็นการแชร์ปรินเตอร์ในวงแลนเดียวกันนั้นทำอย่างไรนะครับ ก็คือนะครับ ต้องอธิบายก่อนว่าปรินเตอร์ในตลาดของเราทั่วไปนะครับ จะมี สาม แบบหลักๆนะครับ ก็คือที่เป็นปรินเตอร์ที่เป็นแบบสาย ยู เอส บี นะครับ ก็คือตัวที่ เวลานะครับ ตัวนี้ปรินเตอร์ก็คือต้องเสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์เครื่องเครื่องเครื่องใดเครื่องหนึ่งนะครับ ที่เป็นเครื่องแม่นะครับ ว่าเวลามีเครื่องอื่นนะครับ สมมุติว่าเราทำการเสียบไปที่เครื่องเครื่อง A นะครับ เครื่อง B เครื่อง C เครื่อง D เนี่ยมันต้องปริ้นมาที่เครื่อง A นะครับ โดยที่คอมพิวเตอร์เครื่อง A ต้องเปิดไว้อยู่นะครับ ส่วนสายแลนนะครับ ตัวนี้จะเป็นปรินเตอร์ที่เป็น ที่เป็นตัวปรินเตอร์ที่มี ไอ พี ของในตัวของมันเองนะครับ ตัวนี้อาจจะเป็นราคาอาจจะโดดขึ้นมานิดนึงนะครับสำหรับอาจจะใช้ที่สำหรับออฟฟิศก็ได้นะครับออฟฟิศขนาดเล็กนะครับ แต่อันข้อสุดท้ายนี่คือ เป็นปรินเตอร์แบบเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็คือเป็นการเชื่อมต่อปรินเตอร์มันจะเสียบเข้ากับเซิร์ฟเวอร์นะครับ แล้วก็เป็นการแชร์มาจากเซิร์ฟเวอร์ ในส่วนนี้ผมจะไม่สอน ผมจะสอนที่เป็นปรินเตอร์ที่เป็นแบบสาย ยู เอส บี ละกัน ก็คือส่วนมากที่ใช้ภายในบ้านหรือ องค์กรขนาดเล็กๆนะครับ ที่เอาไว้ปริ้นงานนะครับ ขนาดย่อมๆก็บทความนะครับ สามารถนะครับไปนำไป ประยุกต์ใช้กับ Windows เจ็ด Windows แปดจุดหนึ่ง แล้วก็ Windows สิบ ได้นะครับ ซึ่งวิธีการ เซต Printer นะครับ แล้วก็การแชร์ Printer นะครับ นั้นเหมือนกันทั้งหมดนะครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับ ก็ พอดีผมใช้ตัว Windows สิบ นะครับ ในการจัดการนะครับ ก็คือ สำหรับใครที่ใช้ Windows สิบ นะครับ ก็ให้ทำการคลิกขวานะครับ ที่ปุ่ม Start จากนั้นก็เลือกไปที่ Control Panel นะครับ เมื่อเราเมื่อเราเลือกไปที่ Control Panel เรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการนะครับ เลือกตรงนี้เป็น View by ที่เป็น Category นะครับ ง่ายดีนะครับ จากนั้นก็กดเลือกที่เป็นตัว View Device and Printer นะครับ จากนั้นนะครับ เครื่องไหนนะครับที่ต้องทำการเป็น ประมาณว่าเสียบ ยู เอส บี เข้ากับคอมพิวเตอร์เครื่องนั้น ต้องการให้เป็นเครื่องแม่ในการจัดการนะครับ ก็ นะครับให้ทำการเสียบปรินเตอร์เข้ากับคอมพิวเตอร์เครื่องนั้นนะครับ จากนั้นนะครับทำการกดนะครับ Add Printer ขึ้นมา ทำการกด Add Printer นะครับเอ่อถ้าเราเห็น Printer ที่เราทำการ Connect นะครับ ก็คือ Printer ที่เราเสียบ แล้ว Printer ตัวนั้นน่ะต้องทำการเปิด Power on ไว้ด้วยนะครับ ก็คือกดปุ่มเปิดไว้ แต่ถ้าใครไม่เห็นยังไม่เห็นนะให้กดตรงนี้นะครับ The printer that I want list นะครับ คือไม่มีอยู่ใน list นะครับ ในส่วนนี้ก็กดเป็นหนึ่งครั้ง จากนั้นนะครับในส่วนนี้นะครับก็ให้ทำการเลือกนะครับ ที่เป็นตัวด้านล่างสุดนะครับ ก็คือตัวที่เป็น add a local printer or network printer นะครับ ก็คือในส่วนนี้นะครับ แต่ถ้า printer เครื่องไหนใช้เป็น printer ไอ พี ก็เลือกตัวด้านบนนะครับ แต่สิ่งที่ผมจะมาสอนของของวันนี้ก็คือที่เป็น add local นะครับ printer ก็คือ printer ที่อยู่เป็น ยู เอส บี สมมติเป็นเครื่อง A ละกัน เครื่อง A ทำการเสียบ printer เข้าไปนะครับ printer ทำการเสียบเข้ากับเครื่อง A ไว้เป็นสาย ยู เอส บี นะครับ ส่วนนั้นเครื่อง B เครื่อง C เครื่อง D จะเข้ามา connect ที่เครื่อง A นะครับ จากนั้นทำการกด next เมื่อทำการกด next เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้ให้เลือกเป็นนะครับ เลือกเป็นตัวในส่วนของ use existing นะครับ port นะครับ ก็ให้ทำการเลือกเป็นพอร์ต ยู เอส บี นะครับ ที่เราทำการเสียบ Printer นะครับ อาจจะเป็น ยู เอส บี ยู เอส บี ศูนย์หนึ่ง นะครับ ยู เอส บี ศูนย์สอง เราก็ถ้ามี ศูนย์หนึ่ง ก็เลือก ศูนย์หนึ่ง ก่อนนะครับ พอดีในตัวอย่างนี้อาจจะไม่มีนะครับ ก็ขออนุญาตเลือกเป็นตัว แอล พี ที นะครับ นี้เป็นพอร์ต Printer เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าคอมพิวเตอร์เครื่องไหนนะครับ ใช้เป็นพอร์ต ยู เอส บี ก็เลือกเป็น ยู เอส บี ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ แต่ถ้าเป็นพอร์ต Parallel ก็เลือกตามเหมือนผมก็ แอล พี ที หนึ่ง นะครับ จากนั้นกด next เมื่อเราทำการกด next ไปเรียบร้อยนะครับ ก็สักครู่นะครับ พอดีคอมพิวเตอร์ผมช้านิดนึง เมื่อนะครับทำการกด next มาเรียบร้อยก็ให้เราเลือกนะครับ ในส่วนของ driver printer นะครับ ก็ให้หาสมมติผมเป็น Canon ละกันนะครับ ก็หาเลือกปริ้นรุ่น Printer ของเรานะครับ ที่เรากำลังที่เราจะใช้นะครับ ก็คือนะครับ ในส่วนนี้โอเค ผมเป็นตัว Canon Inkjet ศูนย์สี่ศูนย์หนึ่ง นะครับ คือถ้าตรงนี้ถ้าในตรงนี้เราไม่มีเราไม่มีแต่ตัว ชื่อรุ่นของ Printer ของเรานะครับ ก็ให้ทำการเข้าเว็บไซต์ของแต่ละยี่ห้อของ Printer จากนั้นทำการดาวน์โหลดนะครับ ไฟล์ driver ลงมาติดตั้งนะครับ ถ้ายังหาไม่เจอนะครับ ก็ดาวน์โหลด driver มามันจะเป็นโปรแกรมตัวหนึ่งนะครับ ให้เราดาวน์โหลด จากนั้นนะครับก็กด have this นะครับ แล้ว browse ไฟล์ ini ไปยังไปยังโฟลเดอร์ที่เราทำการแตกไฟล์ของตัว driver นะครับ จากนั้นมันก็จะโชว์ list ขึ้นมาให้เองในส่วนของส่วนนี้นะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเราทำการเลือก เมื่อเราทำการเลือก driver เรียบร้อยนะครับ เลือก Printer เรียบร้อยนะครับ ตัว Printer ที่เราต้องการ จากนั้นกด next นะครับ เมื่อกด next มาเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของ type printer name นะครับ ก็ใส่เป็นชื่อนะครับ เราอาจจะใส่เป็นแค่ชื่อตัวที่เราต้องการนะครับ ก็จะเป็นแค่ Canon Inkjet ศูนย์สี่ศูนย์หนึ่ง แค่นี้ก็ได้นะครับ จากนั้นก็กด next ในขั้นตอนนี้จะเป็นการติดตั้งนะครับ จากนั้นตรงนี้นะครับ Printer Sharing มันจะถามว่าจะทำการแชร์ Printer เลยหรือเปล่านะครับ ในส่วนนี้สามารถตอบ do not share this printer ไปก่อนก็ได้ หรือว่าจะกดแชร์เลยก็ได้นะครับ ในส่วนนี้นะครับ ถ้าเราทำการกดแชร์เลยนะครับ ก็คลิกด้านล่างนะครับ ก็ใส่ชื่อไป ก็มันจะเป็นชื่อเหมือนกัน เผื่อคอมพิวเตอร์เครื่องอื่นจะ connect เข้ามาเครื่อง A นะครับ มันก็จะใช้ชื่อนี้นะครับ จากนั้นในส่วนนี้นะครับ ปรับเปลี่ยนทีหลังได้นะครับว่าจะแชร์หรือไม่แชร์ ในส่วนนี้ผมขอกดแชร์ไปก่อนเลยแล้วกันนะครับจากนั้นกด next นะครับเมื่อเรา next มาเรียบร้อยตรงนี้จะเห็นนะครับคำว่า you have successful นะครับ add Canon นะครับ ก็คือก็คือสำเร็จนะครับ ในการเพิ่ม Printer ชื่อรุ่นของเราที่เราทำการเลือกไป จากนั้นกด finish เมื่อเรากด finish เรียบร้อยนะครับ ในส่วนนี้นะครับ มันก็จะมีเข้ามาอยู่ในส่วนของตัว device and printer นะครับ ในส่วน printer ตัวนี้คือเครื่องแม่ที่เป็นเครื่องหลักนะครับ เราสามารถกดคลิกขวานะครับ แล้วก็เลือก Printer Property ได้นะครับ เราสามารถกดที่ Printer Property ได้ ในส่วนของที่สมมุติว่าถ้าเราลง driver ไปเรียบร้อยนะครับ ถ้าเรายังไม่ได้กดแชร์เราก็มาคลิกที่แท็บแชร์ จากนั้นนะครับ ในส่วนนี้มันจะโดน uncheck อยู่ แปลว่าถ้าเป็น uncheck นะครับ แปลว่ายังไม่ได้แชร์นะครับ ถ้าต้องการแชร์ก็แค่กดติ๊กไว้นะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ เวลาเครื่องเครื่อง B เครื่อง C เครื่อง D เวลา connect มาที่เครื่อง A มันก็จะเห็นเป็นชื่อนี้เหมือนกันนะครับ จากนั้นก็กดโอเค ขั้นตอนต่อมานะครับก็คือให้ไปที่นะครับ คลิกขวาไปที่ปุ่ม Start จากนั้นก็ไปกลับไปที่ Control Panel เหมือนเดิม จากนั้นนะครับตรงนี้เลือกเป็น View by Category นะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ Network หัวข้อ Network and Internet ให้เลือกเป็น Choose Choose Home Group and Sharing Option นะครับ จากนั้นทำการกด Change Advanced Sharing Setting นะครับ ในส่วนนี้นะครับเราจะเจอพบกับโปรไฟล์ของเรานะครับ ก็จะมีหลักๆ ก็จะมี private guest นะครับ all network นะครับ ก็ให้เลือกที่เป็นด้านหลังที่เป็น current profile นะครับ ในส่วนนี้ จากนั้นนะครับตรงนี้นะครับให้เลื่อนลงมานะครับ ในส่วนของให้ดูหัวข้อที่เป็น File and Printer Sharing ให้เป็น Turn on นะครับ จากนั้นนะครับ ในส่วนของ All Network นะครับ ให้หาหัวข้อที่เป็นตัว Password Protect Sharing ให้เปลี่ยนจาก off เป็น on อ่าโทษทีนะครับ ให้เปลี่ยนจาก on เป็น off นะครับ ในส่วนนี้นะครับ ก็เลือกแค่นี้นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ก็คือหาตัวที่เป็นตัว printer นะครับ ตัวไฟล์ printer นะครับ ให้เลือกเป็น on แล้วก็ให้ปิดตัวที่เป็น password protect sharing ให้เปลี่ยนจาก on เป็น off นะครับ อันนี้ จากนั้นก็กด save save and change ไอ้ save change นะครับ ก็คือมันจะเป็นการบันทึกค่านะครับ ในส่วนนี้ จากนั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการตั้งเรียบร้อยนะครับ การตั้งค่าของ Printer เครื่องแม่ก็คือเครื่อง A นะครับ จากนั้นนะครับเราสามารถใช้คอมพิวเตอร์เครื่อง B เครื่อง C นะครับ เข้ามา Connect ที่เครื่อง A ได้นะครับ โดยนะครับให้ลองทำการคลิกขวา Property ดูที่ชื่อเครื่องนะครับ Computer Name ชื่ออะไรนะครับ ในส่วนของที่เป็นตัว Windows สิบ นะครับ เราก็ไปที่คอมพิวเตอร์เครื่อง A ไอเราก็ไปคอมพิวเตอร์เครื่อง B เครื่อง C เครื่อง D ของเรานะครับ จากนั้นนะครับ ขออนุญาตสักครู่นะครับ ในส่วนนี้ ผมขออนุญาตตอนนี้ตอนนี้ผมอยู่เครื่องอื่นนะครับ ผมขออนุญาตพิมพ์ ก็ผมก็พิมพ์ชื่อเครื่องนะครับพอดีคอมพิวเตอร์เครื่อง A ของผมมาเครื่องที่เป็นตัวแม่ชื่อ Computer Name Windows สิบ ตอนนี้ผมเปิดอีกเครื่องหนึ่งที่เป็น Windows เจ็ด ขึ้นมา ผมก็ browse นะครับ เปิดกดที่เป็น Windows R ขึ้นมานะครับ แล้วก็มันจะมีปุ่ม Run ขึ้นมาให้กด backslash สองทีนะครับ แล้วก็ชื่อตามด้วยชื่อของตัว Windows นะครับ ชื่อเครื่องที่เราเป็นเครื่องแม่ในการแชร์นะครับ จากนั้นกดโอเคนะครับ จากนั้นเราจะพบว่านะครับ อันนี้มันก็จะเบาขึ้นมาไอ้โทษที <laughs> ผมไปโดนปิดมือไปปิด นะครับ มันก็จะเห็นนะครับขึ้นขึ้นมานะครับ ก็คือเป็นตัวที่ตัวเป็นตัว Canon นะครับ ก็คือตัวที่ผมลงไปเมื่อกี้บนเครื่อง Windows สิบ ที่เป็นเครื่อง A จากนั้นครับคลิกขวาแล้วก็เลือก Connect นะครับ เมื่อเราเลือก Connect เรียบร้อยนะครับ ในส่วนนี้มันก็จะขึ้น Connecting to Canon นะครับคือก็คือตัวเราจะเป็นเครื่องตอนนี้เราอยู่เครื่อง B ก็ Connect ไปเครื่อง A มันก็จะทำการติดตั้งตัว driver สักครู่นะครับ ก็รอจนขึ้น finish the installer นะครับ installation นะครับ เมื่อเราทำการติดตั้งเรียบร้อยนะครับ เราก็มาดู Printer ที่บนตัวเครื่องอื่น ๆ ที่ Connect เข้าไปนะครับ ก็เข้ามาที่ Control Panel เหมือนกัน แล้วก็กด View Device ดูนะครับ กดที่ New Device ดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ พอดีมัน browse Printer นิดนึงจากนั้นนะครับจะเห็นได้ว่าเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องอื่นนะครับ มันก็จะเห็นตัว Printer เห็นไหมครับ ตัวเนี้ยก็คือเป็นเป็น Printer ที่อยู่เครื่องอื่น Connect ไปยังตัว Printer เครื่องแม่ที่เป็นเครื่อง A สำหรับสำหรับตัว Windows สิบ นะครับ เวลาเราปริ้นงานนะครับ เราก็เลือก Printer ตัวเนี้ยในการปริ้นงานได้เลยนะครับ ถามว่านะครับคนส่วนใหญ่นะครับ สมมติว่าถ้าอยู่เครื่องอื่นแล้ว Connect มาที่เครื่องแม่หา Printer ไม่เจอนะครับ อาจต้องมาที่ Firewall นะครับ ก็คือไปที่ Control Panel นะครับ จากนั้นไปที่ปรับตรงนี้ให้เป็นตัว small icon หน่อยนิดนึงนะครับ จากนั้นเลือกไปที่ตัว Windows Firewall แล้วก็เลือกตรงนี้นะครับ Allow App Feature นะครับ to Windows Firewall นะครับ จากนั้นเลือก Change Setting นะครับ แล้วหานะครับ ตัวที่ชื่อว่า printer นะครับ กดไปทีนึงแล้วกดตัว P เลยก็ได้ อ่ะ หาไม่เจอนะครับ ก็เดี๋ยวนะ มันจะน่าจะใช้ไฟล์แชร์ อ่ะโอเค ให้หาตัวตัวที่ชื่อว่า File and Printer Sharing นะครับ ในส่วนนี้นะครับ ก็ถ้าสำหรับใครที่ uncheck อยู่ก็เช็ค แล้วก็เลือกทั้งคู่เลยที่เป็น private แล้วก็เป็น public จากนั้นกดโอเค จากนั้นนะครับ เครื่องต่างๆ ก็ลอง browse แนะนำให้ browse เป็นชื่อเครื่องนะครับ ตรงนี้ผมไม่แนะไม่แนะนำให้ browse เป็น ไอ พี นะครับ ให้ browse เป็นชื่อเครื่องเพราะว่าชื่อเครื่องเราไม่ค่อยได้เปลี่ยนกันบ่อยๆอยู่แล้วนะครับ เวลา Network มันวิ่งกันนะครับ มันก็จะมีโปรโตคอลที่เป็น ไอ พี กับ Name Server นะครับ Name Name พี ซี ในการวิ่งในการ map กันอยู่แล้ว มันก็จะรู้จักนะครับ แนะนำว่าให้ map เป็นชื่อเครื่องนะครับในส่วนนี้นะครับ ก็นะครับ เท่านี้ก็เป็นวิธีการติดตั้งง่ายๆนะครับสำหรับการแชร์ปรินเตอร์นะครับสำหรับตัวใน Windows สิบ เราสามารถใช้เป็น Windows เจ็ด Connect มายังในตัว Windows สิบ ก็ได้ หรือว่าเป็น Windows สิบ Connect กับ Windows สิบ ขอแค่ทำตามอย่างที่ผมบอกนะครับ มันก็สามารถทำการแชร์ปรินเตอร์ได้เรียบร้อยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับเฮียเอกหลังเซียนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ท่านไหนที่ชื่นชอบนะครับ สามารถ Subscribe ภายใต้วิดีโอหรือมุมขวาล่างของวิดีโอนะครับสำหรับแอดมิน Channel ของแอดมินตัวเฮียเอกหลังเซียได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ